รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับครูโมในรายวิชา ช่องทางการขยายอาชีพ รหัสวิชา อช สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตงานอาชีพด้านต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ โดยแบบทดสอบก่อนเรียนมีทั้งหมด ห้า ข้อ เป็นแบบปรนัย สี่ ตัวเลือกค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย ข้อที่หนึ่ง กระบวนการผลิตคืออะไร กอไก่ กระบวนการที่ทำให้ปัจจัยการผลิตไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการ ขอไข่ กระบวนการที่ทำให้ปัจจัยการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการ คอควาย ระบบการผลิตที่มีมูลค่าสูงกว่าปัจจัยนำเข้าที่รวมกันอันเนื่องมาจากที่ได้ผ่านกระบวนการแปลงสภาพ งองู ขั้นตอนที่ทำให้ปัจจัยนำเข้าที่ผ่านเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ข้อที่สอง กระบวนการในการผลิตประกอบด้วยอะไรบ้าง กอไก่ การนำเข้า การส่งออก การขาย ขอไข่ ผลผลิต การแปลงวัตถุดิบ ปัจจัยการผลิต คอควาย ปัจจัยการผลิต กระบวนการแปลงสภาพ ผลผลิต งองู การนำเข้า ปัจจัยการผลิต กระบวนการแปลงสภาพ ข้อที่สาม Conversion Process หมายถึงกระบวนการใด กอไก่ กระบวนการผลิต ขอไข่ กระบวนการขนส่ง คอควาย กระบวนการแลกเปลี่ยน งองู กระบวนการแปลงสภาพ ข้อที่สี่ สินทรัพย์ที่มีตัวตนคืออะไร กอไก่ สินทรัพย์ที่สัมผัสได้มองเห็นและมีตัวตน ขอไข่ สินทรัพย์ที่สัมผัสไม่ได้มองเห็นและมีตัวตน คอควาย สินทรัพย์ที่สัมผัสได้มองไม่เห็นและไม่มีตัวตน งองู สินทรัพย์ที่สัมผัสไม่ได้มองไม่เห็นและไม่มีตัวตน ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนทั้งหมด กอไก่ อาหาร เงิน สินค้า ขอไข่ ลิขสิทธิ์ ที่ดิน เงินสด คอควาย สัญญาเช่า สัมปทาน อาหารงองู เครื่องหมายการค้า สัมปทาน สิทธิบัตร เป็นยังไงบ้างคะ กับข้อสอบก่อนเรียนที่ทำไป ทำกันได้บ้างหรือเปล่าเอ่ย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โลกยุคปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงทางการเงิน การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมของผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรมนุษย์ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้อาชีพในปัจจุบันจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีศักยภาพในการแข่งขันค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ของภาคเอกชนและนักลงทุนที่ต่างส่งสัญญาณ Wait and See ในการลงทุน เนื่องจากรอดูความชัดเจนของทิศทางทางการเมืองทำให้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของการลงทุนในช่วงต่อจากนี้ก็ยังไร้ทิศทางที่ชัดเจน ประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยได้วิเคราะห์ไว้ว่าโอกาสที่จะเห็นรัฐบาลใหม่มีเสียงข้างมากเข้ามาคุมสภาก็คงเกิดขึ้นได้ยากเมื่อขาดเสถียรภาพของรัฐบาลเวลาในการทำงานก็น่าจะน้อยลงรวมถึงช่วงเวลาในการเข้ามาทำงานของรัฐบาลชุดใหม่นั้นอยู่ในภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวจึงมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นโดยมองกรอบเป้าหมายดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ตั้งไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดก็ยังสามารถเป็นไปได้อย่างในประเทศอินโดนีเซียที่หลังเลือกตั้งมีความชัดเจนก็จะมีเม็ดเงินสะพัดไหลเข้ามาในตลาดกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยขนาดของตลาดทุนไทยที่มีมูลค่าตลาดใหญ่กว่าอินโดนีเซียตลาดหุ้นไทยก็น่าจะกลับมาได้ไม่ยากหากรัฐบาลได้การตอบรับที่ดี
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ล่ะค่ะก่อให้เกิดกลุ่มอาชีพใหม่ๆขึ้นมาอย่างหลากหลาย ซึ่งในแต่ละกลุ่มอาชีพนะคะจะมีลักษณะเฉพาะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับกลุ่มอาชีพ เรามาเรียนรู้เรื่องการผลิตกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วนักศึกษารู้ไหมคะว่าการผลิตหมายถึงอะไร คุณครูให้เวลาคิด ห้า วินาทีค่ะหมดเวลาค่ ใช่แล้วค่ะ การผลิตหรือ production คือการนำเอาปัจจัยการผลิต อันได้แก่ที่ดิน แรงงาน ทุน วัตถุดิบ และผู้ประกอบการนะคะ ไปผ่านกระบวนการผลิต หรือกรรมวิธีในการผลิต เป็นการสร้างสินค้าและบริการ โดยใช้ปัจจัยการผลิตนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านั่นเองค่ะ โดยที่ผลผลิตที่ได้จากกระบวนการผลิตนะคะ จะต้องมีอรรถประโยชน์ ในด้านหน้าที่ใช้สอย มีรูปร่างลักษณะที่สวยงามค่ะ และต้องผลิตในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค และบริการต่างๆค่ะ แล้วนะคะ ต่อมาเราจะไปเรียนรู้เรื่องปัจจัยการผลิตค่ะ โดยปัจจัยการผลิตนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทค่ะ หนึ่ง ทรัพยากรทางธรรมชาติ สอง แรงงาน สาม ทุน และ สี่ ผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของปัจจัยแต่ละประเภทกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือทรัพยากรทางธรรมชาติ ได้แก่ที่ดินนะคะ รวมถึงสภาพธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินบนดินและเหนือดินนะคะ ยกตัวอย่าง เช่น ทรัพยากรที่อยู่ใต้ดิน ก็จะได้แก่พวกสินแร่เหล็กต่างๆนะคะ ซึ่งในโรงงานผลิตเหล็กนะคะ เขาก็จะใช้สินแร่เหล็กนะคะ มาถลุงนะคะ แล้วก็ผลิตเป็นเหล็กกล้านะคะ หรือทรัพยากรที่อยู่บนดินนะคะ อย่างเช่นต้นไม้นะคะ แล้วก็จะตัดต้นไม้เพื่อไปผลิตเป็นกระดาษที่ให้เราใช้ในปัจจุบันนะคะ หรือจะเป็นทรัพยากรที่อยู่เหนือดินนะคะ ก็คืออย่างเช่นเราปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะคะ พืชที่ไร้ดินนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ คือแรงงาน ซึ่งหมายถึงการทำงานทุกชนิดนะคะ ที่ก่อให้เกิดสินค้าและบริการนะคะ ซึ่งแรงงานนี้นะคะ รวมไปถึงแรงงานด้านการใช้กำลังกายและใช้กำลังความคิดของมนุษย์นะคะ อันก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะ เช่นกรรมกร เกษตรกร วิศวกร สถาปนิก ซึ่งแรงงานเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ สาม ทุน ในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ หมายถึงสินค้าหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องจักร หรือเครื่องทุ่นแรงต่างๆค่ะ สี่ ผู้ประกอบการ ได้แก่ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการวินิจฉัยโดยตรง เป็นผู้ให้ความริเริ่มในนโยบายต่างๆ หรือเปลี่ยนแปลงนโยบายในส่วนที่สำคัญที่ทำให้การผลิตนะคะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เมื่อเราทราบถึง ปัจจัยในการผลิตไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลำดับขั้นในการผลิตค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ ลำดับขั้นในการผลิตมีกี่ขั้นนะ ใช่แล้วค่ะ ลำดับขั้นในการผลิต มีสามขั้น หนึ่ง ขั้นประถม หรือการผลิตขั้นแรก สอง การผลิตขั้นมัธยม หรือการผลิตขั้นที่สอง สาม การผลิตขั้นอุดม หรือการผลิตขั้นที่สามค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของขั้นตอนการผลิตแต่ละประเภทนะคะ หนึ่ง การผลิตขั้นประถม หรือการผลิตขั้นแรก ได้แก่การผลิตทางด้านเกษตรกรรม การทำป่าไม้ การทำประมง การทำสวน ทำไร่ ซึ่งการผลิตเป็นแบบดั้งเดิมของมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นเองค่ะ สอง การผลิตขั้นมัธยม หรือขั้นที่สอง ได้แก่การผลิตทางด้านหัตถกรรม อุตสาหกรรม ซึ่งการผลิตในขั้นนี้จะนำเอาผลผลิตในขั้นประถมมาดัดแปลง เพื่อถนอมหรือผลิตเป็นสินค้าอื่นนั่นเองค่ะ สาม การผลิตขั้นอุดม หรือขั้นที่สาม ได้แก่การให้บริการด้านการขนส่ง การค้าส่ง การค้าปลีก การธนาคาร และการประกันภัย ซึ่งเป็นงานที่ช่วยให้การผลิตไปถึงมือผู้บริโภคนั่นเองค่ะ เช่น ในปัจจุบันมีการนำระบบการขนส่งภาคเอกชน เข้ามาใช้ขนส่งสินค้าเพื่อให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงค่ะ เมื่อเราทราบถึงลำดับขั้นของการผลิตไปแล้ว ซึ่งลำดับขั้นของการผลิต มีทั้งหมดสามขั้น มีขั้นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ขั้นที่หนึ่งขั้นประถม ขั้นที่สองขั้นมัธยม และขั้นที่สามขั้นอุดม ต่อมา เราจะมาเรียนรู้เรื่องระบบการผลิตค่ะ การผลิตที่มีประสิทธิภาพนั้น จะต้องคำนึงถึงปัจจัยด้านปริมาณ คุณภาพ เวลา และราคา ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องนำมารวมไว้ในระบบการผลิต โดยมีการวางแผน ควบคุม การผลิตให้เป็นแกนกลาง กิจกรรมต่างๆที่อยู่ในระบบการผลิตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่อง องค์ประกอบ ของการผลิต กันนะคะ หนึ่ง ปัจจัยนำเข้า Input คือทรัพยากรขององค์กรที่ใช้ในการผลิต มีทั้งเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนและสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน สินทรัพย์ที่มีตัวตน คือสินทรัพย์ที่สัมผัสได้มองเห็นและมีตัวตน เช่น วัตถุดิบ เครื่องจักร วัสดุอุปกรณ์ ที่ดิน อาหาร เงินสด และเงินฝากธนาคาร สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน คือ สินทรัพย์ที่ไม่อาจสัมผัสได้ ไม่อาจมองเห็น แต่ให้ประโยชน์ต่อการดำเนินงานของกิจการ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะเป็นสิทธิต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนด เช่น สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ สิทธิการเช่า เครื่องหมายการค้า ยี่ห้อ และค่าความนิยมค่ะ สอง กระบวนการแปลงสภาพ Conversion Process เป็นขั้นตอนที่ทำให้ปัจจัยนำเข้าที่ผ่านเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ได้แก่ รูปลักษณ์ Physical สถานที่ Location การแลกเปลี่ยน Exchange การให้ข้อมูล Informational จิตวิทยา Psychological เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างกันนะคะ เริ่มจากรูปลักษณ์ Physical โดยการผ่านกระบวนการผลิตในโรงงานทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ลักษณะทางกายภาพที่ทุกคนสามารถสัมผัสรับรู้ได้ สถานที่ Location โดยการขนส่ง การเก็บเข้าคลังสินค้า แหล่งที่ตั้ง เช่น การเก็บเข้าคลังสินค้า การขนส่ง บริษัท ออฟฟิศ โกดัง การแลกเปลี่ยน Exchange โดยการค้าปลีก การค้าส่ง ระบบการแลกเปลี่ยน เริ่มต้นขึ้นจากความต้องการสิ่งของเครื่องใช้ และปัจจัยต่างๆของมนุษย์ เมื่อสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้มีจำนวนมากเกินความจำเป็น จึงต้องนำสิ่งของที่ตนมีอยู่ไปแลกเปลี่ยนกับบุคคลอื่นที่มีความต้องการ การให้ข้อมูล informational โดยการติดต่อสื่อสาร การบอกถึงรายละเอียดของเรื่องราว ข้อเท็จจริง ข้อมูล โดยวิธีการจัดทำไว้ในรูปแบบของเอกสาร แฟ้ม รายงาน หนังสือ แผนผัง แผนที่ ภาพวาด ภาพถ่าย ฟิล์ม การบันทึกภาพหรือเสียง และการบันทึกด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ จิตวิทยา Psychological โดยการนันทนาการ ศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจมนุษย์ กระบวนการทางความคิด และพฤติกรรมของมนุษย์ เช่น การรับรู้ กระบวนการให้ข้อมูลของมนุษย์ อารมณ์ บุคลิกภาพ พฤติกรรม รูปแบบ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล จิตวิทยายังมีความหมายรวมไปถึงการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในด้านต่างๆของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมที่เกิดขึ้นในครอบครัว ระบบการศึกษา การจ้างงาน เป็นต้นค่ะ ต่อไปเราจะมาสรุปเนื้อหาที่เราเรียนกันนะคะกระบวนการผลิต ประกอบด้วยองค์ประกอบสามส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง ปัจจัยการผลิต สอง กระบวนการแปลงสภาพ สาม ผลผลิต หนึ่ง ปัจจัยการผลิต ประกอบด้วย สินทรัพย์ที่มีตัวตนและสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน สอง กระบวนการแปลงสภาพ คือกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ได้แก่ รูปลักษณ์ สถานที่ การแลกเปลี่ยน การให้ข้อมูล และจิตวิทยา สาม ผลผลิต มีสองชนิด คือ หนึ่ง สินค้า สอง บริการ หลังจากที่เราสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเพื่อทดสอบความเข้าใจ เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ว่าแต่นักศึกษาทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียน ไปกันเลยค่ะข้อที่หนึ่ง กระบวนการผลิตคืออะไร กอไก่ กระบวนการที่ทำให้ปัจจัยการผลิตไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการ ขอไข่ กระบวนการที่ทำให้ปัจจัยการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการ คอควาย ระบบการผลิตที่มีมูลค่าสูงกว่าปัจจัยนำเข้าที่รวมกันอันเนื่องมาจากที่ได้ผ่านกระบวนการแปลงสภาพ งองู ขั้นตอนที่ทำให้ปัจจัยนำเข้าที่ผ่านเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ กระบวนการผลิต คือกระบวนการที่ทำให้ปัจจัยการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง กระบวนการในการผลิตประกอบด้วยอะไรบ้าง กอไก่ การนำเข้า การส่งออก การขาย ขอไข่ ผลผลิต การแปลงวัตถุดิบ ปัจจัยการผลิต คอควาย ปัจจัยการผลิต กระบวนการแปลงสภาพ ผลผลิต งองู การนำเข้า ปัจจัยการผลิต กระบวนการแปลงสภาพ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย กระบวนการในการผลิต ประกอบด้วย ปัจจัยการผลิต กระบวนการแปลงสภาพ ผลผลิต นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม Conversion Process หมายถึงกระบวนการใด กอไก่ กระบวนการผลิต ขอไข่ กระบวนการขนส่ง คอควาย กระบวนการแลกเปลี่ยน งองู กระบวนการแปลงสภาพ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้ององู Conversion Process หมายถึงกระบวนการแปลงสภาพนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ สินทรัพย์ที่มีตัวตนคืออะไร กอไก่ สินทรัพย์ที่สัมผัสได้มองเห็นและมีตัวตน ขอไข่ สินทรัพย์ที่สัมผัสไม่ได้ มองเห็นและมีตัวตน คอควาย สินทรัพย์ที่สัมผัสได้ มองไม่เห็นและไม่มีตัวตน งองู สินทรัพย์ที่สัมผัสไม่ได้ มองไม่เห็นและไม่มีตัวตน ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ สินทรัพย์ที่มีตัวตน คือสินทรัพย์ที่สัมผัสได้ มองเห็นและมีตัวตนนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนทั้งหมด กอไก่ อาหาร เงิน สินค้า ขอไข่ ลิขสิทธิ์ ที่ดิน เงินสด คอควาย สัญญาเช่า สัมปทาน อาหารงองู เครื่องหมายการค้า สัมปทาน สิทธิบัตร ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ สินทรัพย์ที่มีตัวตนได้แก่ อาหาร เงิน สินค้า นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษากับแบบทดสอบหลังเรียนที่ทำไป ทำกันได้บ้างหรือเปล่าเอ่ย คุณครูโมก็ขอปรบมือ ให้กับคนที่ได้คะแนนเต็มทุกๆคนนะคะ ส่วนใครที่ได้คะแนนน้อยก็อย่าเพิ่งท้อกันนะคะ กลับไปทบทวนบ่อยๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่าไม่สูงต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน สำหรับวันนี้คุณครูโมคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ